Madness Combat ตอนที่สี่ ไม่ตายง่ายๆ โดนแทงก็ไม่ตาย ต้องใส่หน้ากาก ความสามารถจากการใช้ปืน ที่ไหนสักแห่งในเนวาดา ซูส เอิมมีอะไรเพื่อนเอาบุหรี่มาหน่อยโอเคเพื่อน เย้ เฮ้ยมาทำธุระกันต่อ เฮ้ยมันมาอีกแล้วเออ เออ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  จัดการมัน จัดการมัน เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะจะรอบกันล่ะ ฮะ ไป จัดการเยอะ เยอะเยอะ ทำไมพวกมันเก่งขึ้นเนี่ย เอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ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  เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อ เอื้อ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  อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาพวกเรากลัวนะ ไอ้แน่อุตส่าห์ใจอ่อนนะพวกแกยังทำให้ฉันผิดหวัง เอื้อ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  ฮะ เจอเจอเจอ <laughs> ว่าไงแฮง แกอีกแล้วเหรอ พวกแกกล้าดียังไงมาทำร้ายดีเจของเราจัดการมันเลยจัดการพวกมันเลยเพื่อน เยี่ยเยี่ยเยี่ยจัดการเยี่ยเอื้อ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  ฮะ สามารถแล้วแฮงแกอีกแล้วเหรอเอื้อน่ากลัวจะไปเลยประมาณน่ะ ซอมบี้ ถึงเวลาตายของแก แฮงให้ฉันฆ่าซะดีๆเดี๋ยวนี้จะได้ไม่ต้องทรมาน ขอที่แฮงตายเถอะฉันไม่อยากให้นายทรมาน เฮ้อเออเศร้าน่าเศร้าจังเลยเต้นต่อดีกว่า เจ้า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 